สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี มะยูสคาร์นะวันนี้ก็โหเรามาแบบ กลางแดดเลยนะฮะร้อนๆเลยนะฮะวันนี้นะครับจะพามารวมสต็อกนะครับรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะฮะรุ่นแบบยอดฮิตตอนนี้เลยนะฮะก็คือเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นั่นเองนะฮะ เรามีสต็อกนะครับมากกว่านี้อีกนะอันนี้แค่ห้าคันนะครับเรามีอยู่ประมาณเกือบเกือบสิบคันเลยนะครับวันนี้พามาดูประมาณนี้ก่อนนะครับใครที่สนใจหรือว่ากำลังมองหานะครับเจ้าตัว Mitsubishi Pajero Sport นะครับนะฮะห้ามพลาดเลยนะฮะคลิปนี้นะครับแบบจะพาดูแบบ ทีละคันเลยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบ นะฮะมีขับสี่ขับสองมีหมดเลยนะครับใครที่สนใจนะฮะสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์ดีได้เลยนะครับก่อนที่เราไปชมในส่วนตัวละเอียดนะครับของเจ้าตัว Pajero Sport ทั้งห้าคันนี้รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งทางช่องผมให้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะไปเริ่มกันที่คันแรกกันก่อนนะครับปี สองพันสิบสอง นะฮะคันนี้ก่อนเลยนะสีขาวเป็นตัว Mitsubishi Pajero Sport สองจุดห้า จี ที นะครับปี สิบสอง นะครับผมได้รีวิวแยกไปแล้วนะคันหนึ่งนะครับคันนี้นะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะครับ ราคานะครับไม่ถึง สี่แสนนะครับใครที่สนใจนะติดต่อมาได้เลยนะเป็นตัวท็อปตัวขับสองนะครับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้านะได้เป็นสีขาวและพร้อมล้อแม็กนะครับสี อ่าเป็นสีทองนะครับขอบ สิบแปด นะครับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็มีไฟมีที่ที่ล้างโคมไฟมาให้ด้วยนะครับ อ่าในส่วนตัวล้อแม็กนะครับก็จะได้เป็นล้อแม็กสีทองขอบ สิบแปด แบบนี้ยางดันล็อกนะครับช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะครับอันนี้รีวิวแบบรวบๆนะรีวิวแบบเร็วๆกระจกพับปรับไฟฟ้า นะครับภายในจะได้เป็นสี ครีมนะฮะสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับพวงมาลัย multifunction cruise control นะครับ Paddle Shift นะครับ จอ Android เกียร์ออโต้นะขับสองสวยๆรถไม่เคยมีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะเพื่อน นี่นะฮะสวยๆนะครับ คันนี้นะครับราคาแบบน่าจับต้องนะผ่อนอยู่ประมาณ แปดพัน นะ เจ็ดแปดพัน นะครับนะเป็นตัว Air Round แล้วนะครับ Air Round แล้วนะฮะคันนี้ นี่เลยนะครับน็อตเนิร์ดไม่มีขยับนะครับเดิมๆเบาะก็จะเป็นเบาะสามแถวแบบนี้นะฮะคันแรกคันนี้ใครสนใจนะติดต่อมาได้เลยนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปดูคันที่สองกันนะครับคันนี้จะเป็นปี สองพันสิบห้าจุดสิบเจ็ด นะครับ ปี สิบห้าจุดสิบเจ็ด นะครับ ได้เป็นตัว สองจุดสี่ จี ที Premium นะครับ ขับ สี่ นะครับ ได้เป็นสีน้ำตาลนะฮะ คันนี้ก็จะเป็นรถบ้านมือเดียวเหมือนกันนะฮะ ได้เป็นตัวท็อปนะครับ โฉมหน้าใหม่แล้วนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน กระจังหน้าสีโครเมียม นะครับ ขับเครื่องสี่ล้อนะครับ ล้อแม็ก จะได้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ยางมิชลินนะฮะ ล้อสี two-tone แบบนี้ นี่เลยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ามี LaneWatch มาให้นะครับ นี่นะครับ ภายในก็จะเป็นสีดำนะครับ เบาะหนังสีดำ พวงมาลัย multifunction cruise control paddle shift ไมล์หนึ่งแสนหกพันนะครับ push start คือได้ตัวท็อปสุดนะฮะ นี่เลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะครับ อ่า นี่นะครับนะ บางคันพอดีจำราคาไม่ได้ใครที่อยากสอบถามราคาทักแชทหรือว่าโทรหาผมได้เลยนะครับ นะให้ดูตัวสภาพตัวรถก่อนนะครับ สวยๆเลยนะครับ อ่า นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวคัสทรงคัสซีต่างๆ รถบางๆเลยนะครับ ด้านท้ายมีเซ็นเซอร์มาให้ หก จุด ด้านหน้า หก จุด มีกล้องถอยหลัง นะครับ อันนี้เป็นตัวขับสี่ นะฮะ นี่นะครับ ตัวน็อตต่างๆ ไม่มีขยับเลย เดิมๆ สวยๆ สามารถเข้ามาดูรถได้นะฮะมาทดลองขับได้ที่เสรีไทย เจ็ดสิบ เราเปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ อ่า นี่เลยนะฮะคันที่สองนะครับนะราคา นะรบกวนลูกค้าติดต่อมาสอบถามกันได้เลยนะครับ มาดูคันที่สามนะคันนี้จะเป็นปี สิบหกจุดสิบเจ็ด เป็น สองจุดสี่ จี ที Premium เหมือนกัน ได้เป็นสีดำขับ สี่ นะครับ นี่เป็นตัวเครื่องดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับนะได้เป็นสีดำสวยๆ เงางามแบบนี้เลยนะครับ รถของเราไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับนะสามารถตรวจสอบได้ประวัติศูนย์ ตัวนี้จะมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ นะครับ สวยๆนะครับยางจะได้เป็นยางยี่ห้อมิชลินนะครับ ขอบ สิบแปด นะฮะคันนี้ ยางปี สองพันสิบเก้า นะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด สี two-tone แบบนี้ นะครับ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆเดิมๆนะกระจกพับปรับไฟฟ้า ภายในจะได้เป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับ คันนี้ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นนะครับ นะครับ นี่เลยนะครับ ออปชันคือแบบล้นๆเลยนะครับขับสี่นะจอ Android นะฮะเจ้านิ้วเก้านิ้วนะครับ อ่า นี่เลยนะครับภายนงภายในสวยๆนะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีจอมาให้เรียบร้อย นะครับ ด้านท้าย แบบนี้เลยนะครับ อ่ะนะครับ ประมาณนี้นะครับ นะ ตอนนี้นะครับสต็อกนะรถแบบปาเจโร่เนี่ยเป็นรถรุ่นที่ขายดีมากช่วงนี้นะครับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงขายดีนะครับ ก็รีบมาทำรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ อ่าคันต่อมานะครับก็จะเป็นตัวขับสอง สองจุดสี่ จี ที เช่นเดียวกันนะครับ คันนี้จะได้เป็นสีเทานะครับ แบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเทา สองจุดสี่ นะครับ ก็เป็นโฉมเดียวกันเหมือนกันนะครับ กระจกหน้ากระจังหน้าต่างๆเหมือนกันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ตัวรถเดิมๆนะครับ สีเทา นะครับ บางๆเลยนะครับ อันนี้รัดด้วยกับยาง นะครับ Good Ride นะครับ ล้อแม็กขอบ สิบแปด ยางปี สองพันยี่สิบสาม หูยางใหม่ด้วยนะครับ กระจกพับปรับไฟฟ้ามีกล้องตรงนี้มาให้ มี blind spot มาให้ ภายในก็จะได้เป็นสีดำแบบนี้ นี่นะฮะ สวยๆ ไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันนะครับ อ่า นี่เลยนะครับ สวยๆเลยฮะ คันนี้นะครับ นี่นะครับ ทั้ง ห้า คันนี้คือคัดมาเรียบร้อย แล้วก็เป็นตัวโฉมชุดแต่ง Elite Edition นะครับ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ปี สองพันยี่สิบ ขับสี่ นะครับขับสี่นะครับ คันนี้เป็นตัว Minor Change เลย นะครับ ไมล์ แปดหมื่นนะครับ ไมล์แปดหมื่นภายในจะได้เป็นสีดำแบบนี้ นี่นะฮะ นี่นะครับ แล้วก็จะมีจอมาให้นะครับ ขนาด นี่นะครับ จะได้เป็นจอขนาดใหญ่เลยนะครับ สวยๆนะครับผม นี่นะฮะ ด้านท้ายจะเป็นประตูไฟฟ้าแล้วนะ ตัวโฉมล่าสุดนะครับ จะเป็นประตูไฟฟ้าแล้ว นี่นะครับ สวยๆนะครับ ปิดก็จะปิดตรงนี้ อ่านะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันเพื่อนๆชอบคันไหนยังไงอยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อมาได้เลยนะครับ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ทั้ง ห้า คันนี้ยังว่างยังไม่มีใครจับจองนะครับนะ ก็เข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้เลยที่เสรีไทย เจ็ดสิบ เปิดบริการทุกวันเวลา เก้าโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม แปด สี่ แปด สี่ ศูนย์ สี่ ชอบคันไหนยังไงแคปรูปนะครับ add ไลน์ส่งมาให้ผมได้เลย นะครับ ก็ ก่อนจากกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีผมมะยูสคาร์ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ